สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ กลับมาพบกับแม่มะลิอีกเช่นเคย มื้อนี้แม่มะลิทอดหมูครับ มาเบิ่งครับสีสันหน้าตาเป็นจั่งใดหมูแดดเดียวของแม่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ ทอดใส่ใบมะกรูดนำ ส่วนนี้คือ หมูที่ ตากได้ที่แล้วครับ ตากแดดเดียวได้ที่แล้ว นี่ครับ แดดเดียว อือหือ ได้ที่แล้ว สุดยอดครับ ส่วนนี้กะ น้ำพริก ปลาร้า ปลาร้าผัดครับ อืม ปลาร้าผัด สีสันหายห่วงครับ ใส่กระปุกเก็บไว้ได้โดนครับ นะ เนี่ยครับ กินกับหมูทอดก็กินกับข้าวเหนียวกับตำหอกตำหุ่งแซ่บๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ ถ้าผู้ใดสนใจก็ สอบถามมาได้ครับ กับแม่มะลิ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หมูทอด หมูแดดเดียวทอด